สวัสดีเพื่อนๆทุกคนครับอยู่กับผมรุดในช่อง Super Ruth นะครับในคลิปนี้นะครับเราก็จะมาอ่านคำศัพท์กันนะครับซึ่งเป็น อี พี ที่ต่อเนื่องกับคลิปที่แล้วนะครับในคลิปที่แล้วเราอ่านคำศัพท์รอบๆโรงเรียนไปแล้วนะครับในคลิปนี้เราก็จะมาอ่านคำศัพท์ในห้องเรียนนะครับก็คือ in classroom โอเคคำศัพท์ที่ผมนำมาฝากเพื่อนๆมีประมาณ สิบถึงสิบเอ็ด คำนะครับเราไปดูกันดีกว่าว่าทั้งหมดนั้นน่ะมันมีคำว่าอะไรบ้างไปดูกันครับ ครับเพื่อนๆสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่เข้ามาดูคลิปหลายคลิปแล้วแหละนะครับยังไม่ได้กด subscribe ก็ฝากเพื่อนๆกด subscribe ให้ผมด้วยนะครับซับจะได้ขึ้นเร็วๆนะครับโอเคทีนี้เรามาดูคำศัพท์กันครับคำศัพท์คำแรกของเราคือคำนี้นะครับคำว่า blackboard นะครับ blackboard เนี่ยถ้าเป็นต่างประเทศเนี่ยมันก็จะมีสีดำแบบนี้แหละนะครับแต่ถ้าเป็นที่ประเทศไทยเรามันก็จะเป็นสีเขียวใช่ไหมครับแต่ว่าก็ใช้คำเดียวกันคำว่า blackboard คำนี้มันมีสองพยางค์นะครับเราแบ่งที่หน้าตัวอักษรก็คือตัว B นะครับแล้วเราไปอ่านพยางค์ด้านหน้าของมันก่อนตัว B ตัวนี้นะครับเสียง B ตัว L เสียง L B กับ L เนี่ยอยู่ใกล้ๆกันอ่านเป็นควบกล้ำนะครับ B กับ L เป็น blur A อยู่แบบมีตัวสะกดก็คือตัว ซี เค ใช่ไหมครับ A ต้องใช้เป็นเสียงสั้นเสียงแอะครับแล้วก็ ซี เค อยู่ด้วยกันเสียงเคเป็น blur แอะเค black มาต่อที่ด้านหลังครับตัวด้านหลังเนี่ยสระมันมีสองตัวใช่ไหมครับแล้วมันไม่อยู่ใน vowel diphthong อี พี ที่ สิบเจ็ด สิบแปด เนี่ยมันไม่ได้อยู่แบบนั้นดังนั้นเราต้องแบ่งครึ่งของมันนะครับแล้วเราอ่านด้านหน้าตรงนี้ก่อนตัว B เหมือนเดิมเสียงเบอร์ครับตัว O อยู่แบบไม่มีตัวสะกดนะครับเนี่ยคือคำของมัน O ก็ใช้เป็นเสียง O ครับใช้เป็นเสียงยาวเสียง O เบอร์ O โบนะครับ เอ อาร์ คือ R control เอ อาร์ เสียง R ครับแล้วก็ตัว D เสียง D R D R โบกับ R ต้องอ่านรวบกันครับก็จะเป็น board ก็จะเป็นคำว่า board ใช่ไหมครับแล้วเราก็มาอ่านทั้งสองตัวเป็น blackboard แบบนี้นะครับอันนี้ก็จะมีความยุ่งยากของคำอื่นนะครับถัดไปคำอื่นเนี่ยในหมวดนี้แทบไม่ยากแล้วนะครับอย่างเช่นแบบคำที่สองของเราเนี่ยคำนี้คือคำว่า map ก็ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับไอ้รถเนี้ยนะครับ map ก็แปลว่าแผนที่นั่นเองนะครับตัว M เสียง M นะครับ A อยู่แบบมีตัวสะกดก็ใช้เป็นเสียงสั้นเสียงแอะและ P เสียง P นะครับเป็น M A P map แบบนี้นะครับถัดไปนะครับคือคำนี้คำว่า globe ที่แปลว่าลูกโลกนั่นเองนะครับก็เอาไว้เรียนกับพวกวิชาภูมิศาสตร์อะไรเงี้ยนะครับตัว G นะครับตัว G เสียงเกตัว L เสียงเลมาถึงสระนะครับมันมีตัว E ห้อยหลังเราไม่ต้องไปสนใจตัว E เป็น silent E ไปนะครับแล้วเราก็อ่านตัว O เป็นเสียงยาว O เสียงยาวเสียง O แล้วก็ตัว B เสียงเบอร์ G กับ L อยู่ด้วยกันก็เป็นควบกล้ำเป็นเกลอเกลอ O B globe แบบนี้ อันนี้ก็ไม่ยากนะครับ ถัดมานะครับคำนี้คำว่า desk ก็คือใช้เป็นโต๊ะเรียน ถามว่าทำไมไม่ใช้คำว่า table นะครับ คือคำว่า desk มันจะใช้แบบเหมือนเป็นโต๊ะเดียวๆครับ โต๊ะสำหรับคนคนเดียว โต๊ะที่ทำงานของคนเดียว โต๊ะนักเรียนคนเดียวอะไรเงี้ยนะครับ แต่ถ้า table เนี่ยก็คือเหมือนจะเป็นโต๊ะที่มันใช้แบบร่วมกันหลายๆคนหน่อย อันนั้นคือ table นะครับ ก็คือจริงๆ ถ้าใช้อะผมว่าน่าจะใช้ได้ทั้งคู่แหละ แต่ว่าอันเนี้ยหยิบคำว่า desk มานะครับ โอเค ตัว D นะครับ เสียง d E อยู่แบบมีตัวสะกดก็คือตัว S K นะครับ E ใช้เป็นเสียงสั้น เสียง เอ นะครับ คืออยากให้สังเกตสระที่มันตามด้วยตัวสะกดเนี่ยใช้เป็นเสียงสั้นหมดเลยนะครับ แล้วก็ S K S เสียงเซอร์ก่อนนะครับ แล้วค่อยไปใส่เสียงตัว K ตามท้ายนะครับ d e s desk แบบนี้นะครับ ตัว K ค่อยไปใส่ท้ายสุดเลย ถัดมาครับคำศัพท์คำที่ ห้า ของเรานะครับ คือคำนี้คำว่า chair chair ก็คือเก้าอี้นั่นเองนะครับ โอเค อยู่แบบนี้ เอ ไอ ก็ไม่ได้อยู่ในเขาเรียกว่าอะไร vowel diphthongs นะครับ ดังนั้นเราก็ต้องแบ่งครึ่งของมันนะครับ แบ่งเป็นสระแบบ สอง ฝั่งนี้ ตัว ch นะครับ ch เสียง sh a อยู่แบบไม่มีตัวสะกด เราใช้เป็นเสียง a ก่อน เป็น sh a chair แล้วก็ i กับ r อยู่ใน r control นะครับ ir เสียง er ก็อ่านรวบกันครับ share กับ er เป็น chair chair มันก็จะมาเป็นคำว่า chair แบบนี้นะครับ ถัดมานะครับคำที่ หกคำนี้ง่ายมากนะครับ คือคำว่า pen นั่นเองปากกาของเรานะครับตัว p เสียง p e อยู่แบบมีตัวสะกดอีกแล้วนะครับ เสียง a n เสียง n p e n pen เนี่ยแหละครับ ง่ายมากนะครับคำต่อมาคำที่ เจ็ด ก็ต่อจากคำเมื่อกี้เลยนะครับ แบ่งคำเป็น สอง พยางค์คือคำว่า pencil pencil ก็คือดินสอนั่นเองคำว่า pen อ่านไปแล้วนะครับ อันนี้แล้วก็มาต่อตัว c เสียงเซอร์ทำไม c ไม่ใช้เสียงเขอเพราะว่า c มันตามด้วยตัว i นะครับ ถ้า c ตามด้วย a o u c จะมีเสียงเคอแต่ถ้า c อยู่กับ e i c สามารถเปลี่ยนจากเสียงเคอเป็นเสียงเซอร์ได้นะครับ ดังนั้นก็เลยใช้เป็นเสียงเซอร์ I อยู่แบบมีตัวสะกดก็คือตัว L ใช้เป็นเสียงสั้นเสียง e แล้วก็ตัว L เสียงเล เซอร์ e l sil pencil อันนี้ไม่ยาก ถัดไปข้อที่ แปดคำที่ แปด ก็ไม่ยากนะครับคำว่า ruler ruler ก็คือไม้บรรทัดนั่นเองนะครับ เราคุ้นกันอยู่แล้วนะครับคำว่า pencil ruler rubber อะไรเงี้ยนะครับคำนี้ ruler ก็แบ่งที่หน้าตัว L เราก็จะอ่านแบบสองพยางค์ได้แบบนี้ ตัว R นะครับเสียง R U U แบบไม่มีตัวสะกด U ก็เสียง U นะครับ R U Rule แล้วก็ตัว L เสียงเล E R นะครับ อยู่ใน R control เสียงเอ เลเอเลเป็น ruler ruler แบบนี้ ถัดไปครับข้อที่ เก้า คำนี้ก็ง่ายนะครับ คำนี้คือคำว่า book แปลว่าหนังสือนั่นเองนะครับ ตัว B เสียงเบอร์ O O อยู่ใน vowel diphthong อันนี้มี O O ก็เสียง U เพื่อนๆ น่าจะจำได้เพราะว่ามันง่ายนะครับ O O เสียง U และ K เสียง K เป็นเบอร์ U K book book แปลว่าหนังสือนั่นเองนะครับ ถัดไปมาถึงคำสุดท้ายของเรานะครับคำสุดท้ายคำนี้คือคำว่า notebook นะครับ notebook ก็คือสมุดจด สมุดที่เราเอาไว้จดต่างๆ นานาเขาเรียกว่า notebook นะครับแล้วไอ้ notebook ที่คนไทยเรียกนะครับเป็นคอมพิวเตอร์พกพานะภาษาอังกฤษเขาเรียกว่าอะไรเขาเรียกว่า laptop นะครับ laptop ก็ดังนั้นเราก็ไม่ต้องสงสัยเลย ถ้าเราไปพูดว่า notebook ฝรั่งเขาจะเข้าใจว่าเป็นสมุดจดนะครับ ก็แบบนี้แหละคำนี้เราสามารถแบ่งที่หน้าตัว B แล้วเราอ่านนะครับ อ่านที่ด้านหน้ามาก่อนครับ ตัว N เสียงเนมาถึงสระนะครับ มันมีตัว E ห้อยหลังเหมือนเดิมครับ ไม่ต้องไปอ่านตัว E นะครับ แล้วอ่านตัว O เป็นเสียงยาว เสียง O และตัว T เสียงเทนะครับ เป็น N O T note แล้วก็เหมือนคำเมื่อกี้เลยครับ B เสียงเบอร์ O เสียง U นะครับ แล้วก็ K เสียง K เบอร์ O K book อ่านด้วยกันเป็น notebook แบบนี้นะครับ ตั้งแต่สอนอ่านมาหมวดนี้น่าจะเป็นหมวดที่แบบง่ายมากๆเลยนะครับ โอเค ทั้งหมด สิบ คำนะครับ ที่นำมาฝากก็มีตามนี้นะครับ blackboard กระดานดำ map ก็คือแผนที่นะครับ globe ลูกโลกนะครับ desk โต๊ะเรียน chair เก้าอี้ pen ปากกา pencil ดินสอ ruler ไม้บรรทัด book หนังสือ แล้วก็ notebook ก็คือสมุดจดนั่นเองนะครับครับเพื่อนๆและนั่นแหละคือทั้งหมดของ สิบ คำศัพท์ที่ผมนำมาฝาก ก็เพิ่มเติมไว้อีกนิดนึงคือผมลืมคำว่า eraser นะครับ eraser ก็คือยางลบใช่ไหมครับ คือถ้าเป็น eraser เนี่ยจะเป็นฝั่ง American English นะครับเขาพูด ส่วนถ้าเป็น rubber ก็คือเป็นฝั่ง British English ก็คือฝั่งคนอังกฤษพูดนะครับสองอย่างเนี่ยต่างกันประมาณนี้ แล้วก็อีกอันนึงที่คนในประเทศเราเนี่ยประเทศไทยอาจจะใช้คำว่า eraser มากกว่า เพราะว่าในภาษาอังกฤษเนี่ยคำว่า rubber เนี่ยมันเป็นสิ่งของที่ทำจากยาง มันก็อาจจะใช้เป็นสแลงเพื่อไปเรียกว่าเป็นถุงยางอนามัยได้อะไรเงี้ย ในทางที่ดีเขาก็เลยแบบอาจจะเลือกใช้คำว่า eraser มากกว่านั่นเองนะครับ ก็เลยทิ้งท้ายไว้ให้สำหรับคำว่า eraser ซึ่งแปลว่ายางลบนั่นเองนะครับ นั่นคือทั้งหมดที่ผมนำมาฝากเพื่อนๆในคลิปนี้นะครับ เพื่อนๆคนไหนที่ดูมาตั้งแต่ต้นจนจบนะครับ ก็หวังว่าเพื่อนๆจะได้อ่านแล้วก็ทบทวนการอ่านจะสามารถอ่านได้คล่องยิ่งขึ้นนะครับ เพื่อนๆคนไหนที่ดูแล้วชอบก็ฝากกดไลค์ให้เหมือนเดิมนะครับ ฝากกด subscribe ด้วยนะครับ เพื่อนๆคนไหนที่อยากให้ทำคอนเทนต์แบบไหนนะครับ ก็สามารถบอกผมไว้ที่ใต้คลิปได้คอมเมนต์บอกกันได้นะครับสำหรับคลิปนี้ผมลาไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับ